อืม
โอเคเราจะรีบไปไหน เดี๋ยวนั้นเซิร์ฟเก่ามันไม่มี Twilight อะ โอเคทุกคนเซิร์ฟนี้
เขาบอกว่าเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟเก่าเซิร์ฟใหม่เลย
ว้าวเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะ เออมันได้เซิร์ฟเก่ามันจะเป็นแบบมีอีเวนต์ตอนกลางคืนอะแต่อันนี้แบบเซิร์ฟที่เพิ่งสร้างมาเลยอะ มันก็เลยจะไม่มี
เออเออเออ อุ้ย อันนี้อะไร
เดี๋ยวเธออยากทำอีเวนต์ Twilight ปะ
อุ้ยกล่องสุ่มอุ้ย แรง
อันนี้เซิร์ฟนี้เป็น Moonlit
ดู ดู
โน่น่า เออ ก็อยากจะทำ cosmetic update นะ แต่ตอนนี้เพิ่มการ Twilight นี่ปะโอ้โห
เราต้องซื้ออะเราต้องการ
เอออันนี้เขาเออ legit about the crash ถ้าเกิดมันไม่มีเออเซิร์ฟที่มี Twilight ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า เราจะลองดูเซิร์ฟที่เต็มเต็มนะ
น่าอุ้ยเห็นไหมมันเล็กขึ้นอ่ะ
ไม่มันดีเธอน่าจะตาฝาดแทน
ไม่แต่ว่าเราเก็บไม่ได้ไง
โอเค
มันซ้อนกันแล้วมันก็เก็บไม่ได้
คนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทุกคน โอเค please
คือว่าเราเก็บไม่ได้เลยอ่ะ
โอเคเข้าขอเป็นเซิร์ฟที่มี Twilight แล้วเดี๋ยวเราให้มินดี้จอยเออเซิร์ฟนี้มีเซิร์ฟนี้มีปะ
มันเป็นอะไรอ่ะทำไมเรา
น่าจะมีนะทุกคน มีปะ please โอเค มีมี ก็อันนี้เป็นเออตอนกลางคืน เราไม่แน่ใจนะทุกคน อันนี้น่าจะชื่อว่า Twilight Shop ใช่ปะใช่อันนี้ชื่อว่า Twilight Shop มีของดีเต็มเลยแต่ไม่มีพวกเมล็ดนะทุกคน ตอนนี้จะเป็นแบบ Twilight Shop โอเค โอเค ก็นี่แหละนะทุกคน Twilight Shop จะมี Night Egg Night Seed Pack Twilight Crate Star Color Star Color มันก็เหมือน เออ มันก็เหมือน Moonlit Event นะทุกคน เพราะว่าเขาเอา Moonlit Event กลับมา เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ฟาร์มเนี่ยทุกคนสำหรับผู้เล่น เขาก็เลยเอา Moonlit Event กลับมา โอเคมันได้มันได้จอนเซิร์ฟเรามา
ส่วนคนอื่นมัน
จอนเซิร์ฟเรามาเร็ว
มัน มัน
โอเค อันนี้เป็น Bloodlit ซึ่งดีอยู่เหมือนกัน
โอ้อืออือ
เปิดไข่นะมาเร็ว
อืม
อ๋อเซิร์ฟเต็มจริงดิ เธอเธอ
จริงดิอะไรมันก็ต้องจริงอยู่แล้วไหม
เราไม่รู้ เธอเข้ามาอีกสิ เข้ามาเดี๋ยวปะ เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าใหม่เลยนะทุกคน คลิปที่เราพอได้ Disco Mutation มาก็ดีอยู่เหมือนกัน แต่แบบ Mutation พวกนี้ทำให้เราไม่กล้าเก็บเกี่ยวพืชผักเราเลยนะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวพ่อจะมาเปิด Night Egg กัน โอเคมเด้ เดี๋ยวพ่อจะมาเปิด Night Egg กันเถอะ
อืม
อืมไม่ได้มาเร็วมา
โอเค
เดี๋ยวนะขอดู seed shop แบบนึงเผื่อจะมี
ขอโทษที่ซื้อแต่ว่ามันต้องก่อน
โอเคมานี่มาดูนี่ โอ้ยราคาห้าสิบล้านเลยเหรอ โอ้โห แพงมากเลย โอเคมันที่ทำรอสามสิบนาที
อะไรวะเนี่ย
โอเคมาแล้ว
มันคืออะไรนะกอง
เออ ก็ป้ายไงป้ายไง
ป้ายบ
มาเราไม่ได้เสียไปห้าสิบล้านอ่าฮะ
มันคือป้ายเหรอ
มาเราไม่ได้
ป้ายทำอะไร
ก็ตกแต่งไงไม่ มันไม่เอฟเฟกต์หรือช่วยอะไร มาเราไม่ได้ เออ เราชอบนะที่ garden คนอื่นเขามีแบบ cosmetic อะแบบมันเท่ดีอะทุกคน
รู้สึกเสียดาย
เราขอดู reward track กันแล้วกัน
อยากไว้เฟอร์นิเจอร์ อะ ไม่เป็นไรฉันเอาเงินกลับมาได้
นี่ถ้าเกิดเธออยากได้ ถ้าเกิดเธออยากเปิดไข่มาที่ garden เราเลยมันเด้
เออ
เร็วๆ please Toilet Queen Night Egg Night Egg ก็น่าจะอยากเราก็อยากซื้อนะทุกคนแต่แบบห้าสิบล้านมันคือเงินทั้งหมดของเราเราก็ต้องเสียไปโอเคมาดิเดี๋ยวจะเปิดอันนี้แล้วนะ เออโอเคมาสามสองหนึ่งเรามันดีมาที่ garden เราเร็วถ้าเกิดเธออยากเปิดไข่โอเคพอได้มินนะทุกคน legit มินนันมิดมากเลย โอเค
น่าจะทำเป็นบ้านนะ ถ้าเกิดรู้ว่ามันจะมีอะ
นี่มาแล้ว แต่เออ cooldown มานานอยู่เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวจะมาเปิดไข่นะมันดิเราจะเปิดไข่นะเลือกไข่มาเลยเลือกไข่มาหนึ่งอันเลยมันดิ
สวยอ่ะคนรู้ อาชิวอ่ะ
เลือกไข่มา
โอเค มอนตุงตุงเอาไว้
เราจะเอาไข่อันไหน
เล็กใหญ่จิ๋ว
เอาไหน
เอาไม่ใหญ่เล็กเออใหญ่เล็กจิ๋ว
เลือกอะไรแล้ว
ว่าเอาจริง
เราคิดว่าไหนโชคดีเธอจะได้แรคคูน
พูดจริงเหรอ
เอาเร็วเร็วเร็วมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ขอลองนี้ขอลองนี้
อันนี้เนาะอันกลางเนาะ
ไม่อันนี้อันนี้
โอเคเราบอกไปอะไร
ขอลองบอก
อุ้ยโมง legit โมเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีนะ bro
อุ้ยแต่ว่ามันตัวจิ๋วกว่าของเราอะไม่เป็นไรเธอเอาไปเลย
เอาไปเลย เอาไปเลย bro เอาไปแคนที่สองอะเราเก็บเอาไปสิ
มาเอาอยากเก็บน้องหมูของฉัน
bro เอาไปกดเอาไป โอเคมาทุกคนเดี๋ยวพ่อจะเปิดไข่อีกสองอัน
โอ้ยน่าอยากอ่ะ
อะไร อะไรอุ้ยโมเหรอ legit โมเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีแต่ว่าลองเก็บตัวได้หลัง
วอโมเยอะจังอ่ะ
โอเคมาได้อะไร ได้อะไร
โอ้ยโอ้ย
โยให้ชอบกากมากเลย
โอ้ยโอ้ย
โอเคช่างเลยนะทุกคน เดี๋ยวพ่อจะวางไข่อีกสามลูก
แพง แพงแต่ได้ของกากโอ๊ยอะไรอย่างเนี้ย
นี่ระวังไข่อีกสามลูกลูกละ โอเคทุกคนเอออันนี้เป็น Disco Mutation ก็เดี๋ยวพ่อจะไปดู Cosmetic Update กัน อย่างแรกเราต้องวิ่งไปอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะไปดู cosmetic เอ่อ shop ซึ่งมี cooldown ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะทุกคน ซึ่งนานจริงๆเลย แต่ว่าก็ไม่ได้นานโอ้โห คนนั้นจะทำ obby เหรอชีช
ไหน
โอเค มีอะไรที่เราอยากได้มันเป็นไฟนะทุกคน แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่มีไฟแบบเราอยากได้ไฟอ่ะ ก็ legit เอ่อพื้นก็ดูจะดี เอ่อ large pet
ทิ้งไว้นานแล้วมันเก็บไม่ได้หรืออะไร
tile โอเคดอกเสียนี้ก็แล้วกัน
แล้วคงทิ้งไว้นานแล้วมันเก็บไม่ได้หรืออะไรอ่ะ
เออมันเก็บได้แต่มันยังไม่โต
มันโตแล้ว
เราถ้าเธอเก็บไม่ได้ก็บักมั้งเราไม่รู้อะโอเค เออ อย่างแรกเราจะสร้างไงหนึ่งเออไม่ได้เราจะ เอ่อ สร้างยังไง เออ
เฮ้ย
เราซื้อไอ้ cosmetic มาต้อง
ไม่น่าซื้อเลยไม่น่าซื้ออีนั่นเลย
อ๋อนี่ไงปะ เออ ใช่ทุกคนเราได้อ๋อ นี่ไงมันดิ
อุ้ย หืม
เออ cosmetic monster mash อะอืมอืมนี่ไงเขาเพิ่มยึดโหมดเข้ามานี่ไง monster mash dance party เออเดี๋ยวเราจะเพิ่ม เอ่อใช้ออกมาโอเค
อุ้ยน้องหิวอ่ะ
โอเคทุกคนเราจะลากอันนี้โอ้เราจะลากอันนี้มาตรงนี้
เฮ้ยจะกินไหมเนี่ยอีนี่
โอเค นี่เราชอบ cosmetic update นะ แต่มันแพงไปหน่อยสำหรับเราอะ legit เรารู้นะทุกคนเราเป็น brokey เพราะว่าดูเงินเราก่อน แต่ก็ช่างเลยนะทุกคน โอเค ก็เราก็เดี๋ยวเราจะปกเอ่อเราจะค่อยปรับปรุงฟาร์มเราในอนาคตนะทุกคน หรือจะเรียกว่า garden แต่ว่าดีดูดิเรามี Monster Mash Trophy อ่ะอืม
จริงเหรอ
slash Monster Mash ได้ปะ slash ไม่ได้ฮะ แต่ว่าช่างเถอะเราจะเต้น yes sir yes sir
ตันตัน
โอเคทุกคน ก็ใน Twilight Shop อันใหม่อ่ะเขาเพิ่มเออ Moon Mango นะทุกคน ซึ่งเป็น Divine อันใหม่ แล้วก็พืชอีกอันหนึ่งซึ่งเราไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า legit เปอร์เซ็นต์ที่มันจะ in stock จะน้อยมากเลยนะทุกคน แต่ว่า Moon Mango น่าจะประมาณ เออสิบล้าน หรือว่าห้าสิบล้านนี่แหละทุกคน เราไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเราเพื่อจะรอพวก Night Egg ให้โตนะทุกคน แล้วก็ไหนๆก็ละดูสัตว์เลี้ยงของเราถึงเวลสามสิบแปดนะทุกคน legit W อยู่เหมือนกันเวลฟรีเต็ม โอเคเต็ม อันนี้เออต้องการพืชเอ่อ blood banana อันนี้โอเคเต็ม เอออันนี้ลองขาย เราชอบนะที่ moon melon เออปลูกใหม่ได้ นี่วีโอเค
เฮ้ย
โอเคได้ โอ้โห ช็อกไม่กี้ โอ้โห มีหน้าเอาไป เออช่างเถอะแต่ว่ามินดี้เราจะเก็บเกี่ยวพวก banana เรานะโอเค เราจะเก็บเกี่ยวพวกนี้แล้วก็ไปขาย มันมี mutation เยอะเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวพอจะดูว่าพอจะได้กี่บาทจากการขาย banana พวกนี้
มันก็มีป้ายเขียนไว้แล้วว่าต้องการป้ายอะไรอีกอะดูดิ
<laughs> แบบ no trespassing ไง ก็ legit ถ้าเปลืองเงินอยู่เหมือนกันนะมินดี้โอเคทุกคนก็มันจะมี garden expansion ซึ่งประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้าน ซึ่งแพงมากเลยนะทุกคน เราก็จะเก็บเกี่ยว mango พวกเรา
ฉันจะเก็บ อันที่ดีก็ไม่ได้ เก็บก็ไม่ได้ ยังไงเนี่ย
โอเค โยของดีเต็มเลยนะเนี่ยไอจริงเราอยากจะเก็บเอ่อ moon mango ไว้นะทุกคนแต่แบบ เออ mango โอ้โห ทุกคนเรามี celestial shock mango อยู่หลายอันเลยอ่ะนี่ดูดิเรามีแบบ โอเค มาดูกันได้กี่บาทมันจะได้ร้อยล้านนะทุกคน ถ้าเกิดได้พูดจริงๆ โอเคสองร้อยห้าสิบห้าล้านมินดี้ดูเงินเรา โย yes sir
อะไร
ไม่น่าเชื่อเลยนะทุกคนว่าพอจะได้เงินเยอะแต่ว่า
อ่ะอยู่
ก็น่าจะเป็นเพราะพวกพืชดีๆนั่นแหละที่พอได้จากอีเวนต์ซึ่ง W เหมือนกันนะทุกคน legit W ก็ไหนๆก็แล้วเราจะเก็บ moon melon ของเราแล้วก็ไปขาย โอเคน่าจะขายได้เยอะแหละ แต่ก็น่าเศร้าที่จะต้องขายพวกดิสโก้นะทุกคน อันนี้เป็น chalk ปะโอเคนี้ไม่ใช่ chalk นะทุกคน durian พวกนี้เราอยากจะเก็บนะแต่เรากลัวคนขโมย โอ้โห what do it what do it ทุกคนพวกมีแบบ chalk bamboo หลายอันอะโอ้โห ชีชโคตรแพงน่าดูเลยอะทุกคน
มีคนมาเฟล็กซ์อ่ะ
มีคนมา flex จริงดิ โอเค เขาแปดสิบสาม billion ทำอะไรไม่ได้หรอก
อ๋อ
<laughs> หมายถึงเขาไม่ได้ flex อะ
เขาไม่ปลอม
โอเคเนี่ยจะขาย bamboo ของเราได้เท่าไหร่แปดสิบสองล้าน legit เรา making money นะทุกคน legit เรา making money ตอนนั้นใกล้ถึงหนึ่ง billion แล้วนะทุกคน ซึ่งเป็นเป้าหมายของเราก็ W มากเลยนะทุกคนที่เราใกล้ถึงหนึ่ง billion เป็นเพราะว่า เอออีเวนต์ก่อนที่จะอัปเดตนะทุกคนแบบ เออให้พูดยังไง live event หรืออะไรนั่นแหละแบบแอดมิน spawn event แบบเขาจะแบบมี disco event แล้วก็ thunderstorm event นะทุกคน ซึ่ง W มากสำหรับเงินของเรา เพราะว่าเงินเราเพิ่มตั้งเยอะเลยนะทุกคนแต่เราอยากจะรู้ Golden Lab เราดีเนาะ Blood Owl แป๊บเดียวก็อายุยี่สิบสองซึ่ง W ถ้าทุกคนยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเราซื้อ
โอ้
Blood Owl นะ Religion มินดี้บอกนะเธอจะรวยกว่าเรา
เขาให้เราอ่ะ เขาให้เราอ่ะ
ให้อะไร โย cacao เหรอ เอาไปขาย เอาไปขาย เก็บไม่คุ้มอะโย เอาไปขายได้กี่บาท
อุ้ยอย่าเพิ่ง
กี่บาทอะ อ๋อ จริงๆเราอยากจะให้เงินเธอนะมินดี้แต่แบบ เรามีเงินเยอะเกิน เออแต่ก็ดีแล้วที่เราเก็บเกี่ยว mango จะได้มีทางโผล่มา โอเคทุกคนเดี๋ยวเพื่อจะไปดู cosmetic shop ว่ามีอะไรบ้าง เรามีเงินเยอะนะ เราสามารถซื้อไข่ Night Egg ได้เยอะนะ แต่เราคิดว่าไม่คุ้มเราเพื่อไปดูเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกันนะทุกคนดีนะที่ไม่มี premium Night Egg จะได้ดูเปอร์เซ็นต์ได้ โอเค เปอร์เซ็นต์คือ Hedgehog สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Mole ยี่สิบสอง Frog สิบสี่ Echo Frog สิบเปอร์เซ็นต์ Night Owl สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Raccoon นะทุกคน ซึ่งเราต้องการ Raccoon นั่นคือเป้าหมายของเรา โอเคมา มาดูกันมีอะไรบ้าง เออมี Wood Pile Shovel Grave Shovel Grave น่าสนใจดี เดี๋ยวพ่อจะไปดูซีได้ เออไม่รู้สิ ก็ overall เรารู้นะทุกคนว่าทำไม Grow Garden popular เป็นเพราะว่าคนเขาชอบเกมแบบฟาร์ม มัน chilling ดีนะทุกคน มัน chilling ดี โอเคมันได้กดตรงนี้เพื่อสร้างนะดู กดไอ้ตรงเนี้ยเพื่อสร้าง เขาแบบเพิ่ม build mode เข้าในเกมด้วยนะทุกคนซึ่งแบบมันอยู่
ไหน ไหนนะคุณ
ลองเช็คกดตรงนี้เพื่อสร้าง
อ๋อ
โอเค เราจะวางไว้ตรง นี้ดีปะเออ
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อที่ได้ที่ได้มาจาก Monster Mash Event นะ เออทุกคน overall เราชอบอัปเดต cosmetic update นะทุกคน เป็นอัปเดตที่ดีมากสำหรับทุกคน แล้วก็เพิ่มแบบทำให้ฟาร์มดีขึ้นนะ โอเค แล้วเราก็ต้องเดินกลับไปที่ cosmetic shop เพื่อซื้ออีก เออเดี๋ยวนะ เรามีพืชผักอะไรบ้างที่ยังไม่ได้โต
จุงมาแม่
เออเรามี dragon fruit seed เรามีผลไม้พืชผักอะไรปะ ไม่มี อ๋อ นี่ไง dragon fruit seed เออวางไว้ไหนดีวางไว้ตรงนี้ด้วยกันนะทุกคน watering can โอเค โอเค เออ อันนี้ก็คือฟาร์มของเรานะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเรียกว่า garden เราชอบพูดว่าฟาร์มเพราะมันมีพืชหลายชนิดนะทุกคน แต่ overall W โอเค blood owl ดีป่ะ blood owl โอ้ โอเค ทุกคนก็สัตว์เลี้ยงเราจะให้ ศูนย์จุดหกศูนย์ เอ็กซ์ พี ซึ่ง W จริงๆนะทุกคน แล้วก็
ตอนนี้เรา making money น้อยมากเลย
เป้าหมายเราก็
โหเราเก็บอีนี่ไม่ได้ไง
เนี่ย legit legit พวกมะเขือเทศอะกับสตรอเบอรี่มันไม่คุ้มมินดี้
เราไม่ได้ซื้อมะเขือเทศหรือสตรอเบอรี่เลย
Yo เด นะเธอเก็บเกี่ยว ให้เราดูซิข้อผิดพลาดกับฟาร์มเธอ หนึ่งต้องเก็บเกี่ยว Dragon Fruit ไม่ใช่พวก เออหมายถึงพวกนี้ก็ดีแหละ แต่แบบ
อะไรเราเก็บไม่ได้
ต้องมีพืชที่แบบ
เราเก็บไม่ได้หยุด
เก็บไม่ได้หรอไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
โอเคเออฟาร์มเธอดีนะที่อยู่ใกล้ๆ cosmetic shop โอเค มาดูกันมีอะไรบ้างนะทุกคน มี Farmer Gnome Crate ซึ่ง legit Playtest อืมแล้วอยู่เหมือนกัน Sign Crate นี่ไงมันที่ keep out no trespassing beware of dog smile you on camera mean gardener no stealing นี่แหละ ที่เธอจะได้ legit kind of pointless แต่ก็
ไม่อยากได้ Don't trespassing อ่ะ ไม่อยากได้
โอเคทุกคนมาดูกันเถอะ โอเค มาทุกคนเดี๋ยวเพื่อนจะซื้อ watering can กัน โอเค แล้วก็เดี๋ยว
มันแบบ
เออมินดี้เขาเพิ่ม โอ้ Master Sprinkler legit W โอเค W purchase Harvest tool ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หมายถึงแบบมันแพง โอเค ทุกคนก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
โว้ ย
แล้วก็ฟาร์มเพื่อจะ
โอ้ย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 
ค่อยๆดีขึ้นมินดี้ตอนนั้นเธอให้ไข่เรามาสามลูกใช่ปะตอนนั้นเธอให้หนึ่งลูกใช่ไหมเอออ๋อเออช่างเถอะเอาเผื่อขายเออผลไม้มูลลิแต่ก็ช่างเถอะโอเค
อะไร
ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน
ไอ้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
นั่นมันแพงมา ก
บ๊ายบาย
แล้วเธอเอาเงินจากฉัน